สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าหลังจากที่ว่ากิน ไอ้ ปลาเผาไปแล้วนะจ๊ะที่นี่พอดีพี่โยน่ะมี หมดแดงนะจ๊ะพอดี แฟนของน้องเน็ตนะจ๊ะก็เป็นหลานเขยของพี่โยแล้วก็เป็นลูกเขยของน้องแนนนี่จะไปหาซอยไข่มดแดงมา พี่โยก็เลยบอกให้หลานเอามาขายให้นะจ๊ะนี่ นี่เอามาให้โลนึงนะจ๊ะนี่ โอ้นี่จ้ะก็เลยจะเอามาเมียงนะจ๊ะบ้านพี่โยเรียกเมียงมดแดงนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการเมียงมดแดงของน้องแนนนะจ๊ะ
ใส่น้ำมัน ทอดพริกแห้งก่อนด้วยจ้า
อันนี้จะทอดพริกแห้งที่ว่าไว้กินกับเมียงมดแดงนี่แล้วนะจ๊ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า บ้าน เอฟ ซี เรียกอะไรนะจ๊ะแต่ว่าบ้านพี่โยก็เรียกเมียงมดแดงนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก็ทอดให้ พริกกรอบสักหน่อยนะจ๊ะนี่ นี่ก็ทอด <laughs> เสร็จแล้วเด้อจ้ะนี่ เกือบไหม้จ้ะเกือบไม่ทันนะจ๊ะนี่มัวแต่
เสร็จแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดซอยแล้วก็
หอมซอย
หอมหอมแดงซอยนะจ๊ะ
อ๋อลงไปผัดนะจ๊ะ
ผัดลงไปจ้ะ ผัดเครื่องให้สุกนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยจ้ะที่พี่โยได้กินที่ก็ยังไม่มีเวลาไปซอยนะแต่พอดีร้านเขยไปซอยมาก็เลย ขอสื่อร้านเขยจะจะได้ให้ร้านเขยก็มีรายได้ไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไหนน้องแนนตัดอ้อยเสร็จก็จะลองไปหาซอยเหมือนกันนะจ๊ะ
จากอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จแล้วจ้ะ <laughs> สักหน่อย อืม
อันนี้ก็จะใส่ไข่มดแดงนี่ไข่มดแดงนี่คือต้มไปแล้วนะจ๊ะนี่
อันนี้เป็นตัวนะจ๊ะ
อันนี้ตัวนี่ก็ต้มไปแล้วเหมือนกันจ้ะนี่
แล้วก็ ใส่
ไข่มดแดงกับตัวมดแดงนี่คือพี่โย ต้มไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ผงชูรสเลยจ้า น้ำปลาจ้า
ก็ปรุงไปพร้อมเลยนะจ๊ะ
ผัดละ
แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะนี่ โอ้หอมเลยเลยจ้ะนี่เนี่ย
จ้าเสร็จแล้วจ้า
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะอันนั้นเดี๋ยวพริกแห้งนะก็ไว้ไปโรยหน้าอีกทีนึงนะจ๊ะ ไปจ้า
จ้า
รู้นี่
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า มาเด้อนี่จ้ามากินนี่กินดีแก่เราจ้าโน้นนี่ กินเมียงหมดแดงอีกแก่น่ะกินปลายังไม่ทัน
กินได้ทันยังไม่ ย่อยเลยจ้ะ
มากินเมียงหมดแดงอีกแก่จ้านี่
สวัสดีจ้า มากินเมี่ยงมดแดงกันต่อแล้วจ้ะนี่โอ้นี่พริกนี่ไม่ดี
น่าอร่อยจ้ะ
อุ้ย
อ่ะ
นี่จ้ะ เอฟ ซี คนไหนเคยกินไหมจ้ะเมี่ยงมดแดงบ้าน
สี สีลำไปหน่อยนี่
แถวบ้านพี่โยจะทำแบบนี้เลยเด้อจ้ะนี่
แต่บางบ้านเขาก็ไม่เมียงเหมือนกันหรอกดู
ก้อย
แต่คนละอย่าง
ปิดอ่ะ
เขาเรียกก้อยมีอะไรแบบเอียงเนี่ย
มันลดไว้แทน
อืม
เออนั่นครับนั่นก็เรียกพักเรียกอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะแบบ
งั้น
แบบโยกับธนัดเรียกแต่เมียงหมดแดงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
เร็ว
อืม ก็มีผักอีโดนผักอีโดนผักกระโดน
แต่ว่า
เฮ้ย
กับใบชะพู
เนี่ยโอ้ใบตะปูตรงกันนั่นเด้บาน
เอ๊ะอุ้ย อุ้ย มันเป็นคนปลอมนะ
หมูเด้
มันเป็นของไม่ตุ๊กตา
อร่อยเลยจ้ะนี่
เออ
วีนี่เพิ่งได้กินครั้งแรกเลยจ้ะ
เขาเป็นผู้ชายนั่นน่ะ
อร่อยอร่อย
แทนที่จะเป็นผู้ชาย เฮ้ย
มาเด้อจ้ะมากินกันเด้อ
เหมือนนกเลย
อร่อยเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจับปลาเบเบ้ เบ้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  เขาเก่งอ้วกอะ ใช่ไหม
พริกนี่ถ้าใครจะแบบแบบบีบแล้วก็โรยนี่ให้เพิ่มความเผ็ดก็ได้หรือว่าจะเอามา ใส่ถ้วยกินแบงนี่ก็ได้เลยจ้ะ หรือกินเป็นเม็ดเลยก็ได้จ้ะ
ถ้าผักที่ให้อร่อยก็เป็นผักกระโดนเด้อจ้ะยอดกระโดนแล้วก็เป็นไอ้ยอดไอ้นั่นก็ได้จ้ะยอดจิกนั่นน่ะจ้ะ แล้วก็ผักใส่กันอย่างกันนั่นน่ะกินมันของมันเลย
ของที่มีรสชาติฝาดนี่ นี่เป็นอย่างอะไร
อืมกินยังไม่จบเลย
แต่นี่มันไม่มีผักก็เลยเอาผักอันนี้มากินเนาะจ้ะนี่
น้องเจดูนะ
ผักที่ว่าเหลือจาก
โอ้ยยังไม่จบ
กินปลาเผานั่นแหละจ้ะ
อันนี้บางทีของพี่เดี๋ยวมันจะใส่กันไม่ได้ ฮะ เกมบอกว่าอะไรนะ
พรุ่งนี้วันจันทร์พี่โยต้องไปทำงานอะไรด้วยจ้ะ
บอกว่ามัน อยู่ มันจะใส่ มันจะได้ใส่ไม่ได้ มีปลาตัวใหญ่ เออ
แต่ว่าก็ดีหน่อยจ้ะ
ปลาตัวใหญ่มันอยู่ในคลองชอบอยู่เลย
ทำงาน ลงข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็
ทำไมเขาไม่เฉยกันเลย เออยังเฉยเขาแก่งหรือเปล่า
ไม่ต้องอยู่เวรแล้วจ้ะ
อืมเฮ้ยโอ้โห อืมอืม
นี่แมรี่ก็กำลังปองนะโจจะเลยผักเบรกมากินก่อน
โอ้โห จอน อื
เดี๋ยวพี่โยกินเสร็จก็จะพา
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ปอกอย่างนี้นึงอาจารย์นี่ขาวดีจัง
เขาเลือก
วันนี้มีแต่นอใหญ่ๆด้วยจ้ะนี่
เขาเอาคนมาทำเขา
เดี๋ยวพี่โยกินเสร็จเนี่ยก็ช่วยแมรี่ปอกนอโจดนะจ๊ะจักจะเต็ดจักถูกนะจ๊ะ
คนก็จะเป็นตาผอม เขาแก่คน
นั่งรับแต่ก็ไม่รู้ด้วยนี่
เฮ้ยเขาคนไม่ดูคน และคนสูงนั่นคนผอม
หามาแล้วนะจ๊ะก็ต้องปอก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหลืองนะจ๊ะ
อืม อะไรชิคบ้าเหรอเอาเอาวีไม่ทำเป็นใช่ เทดีเบบี้โดนซาดาวีมันเป็นทอดฟักแทน
มันไม่ใช่พักมันมันก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่มั้ง
ต้องสลัด
แมนนั่นน่ะ
นะ ไหนตะพลูนี่อุ้ยหอม ก็ได้มาให้กินคำได้แต่จะหาพักไม่ทัน
เรียนดีกว่า
ผักมาบอกตอนที่ว่า พี่โยไปตลาดนี่แหละจะไปหาซื้อปลาซื้อของกินนี่แหละจ้ะ
อะไรไอติม ไอติมสไปซี่ ติม ชอบเหรอเขาชอบมากมันใหญ่มาก เลย
กินปลาปันถวยตุจีนเลยเนาะ
เขาไม่เสียตาเราเวลาที่เขาพลิกอ่ะ
กินภัตตาคารตัวน้อย
เดี๋ยวมานอนดีกว่า
อืม
เอาไป แล้วไม่คือเอามานอน
อืมใช่
โอ้ โอ้ มามา
คือตอนที่เมียงที่อะไรเนี่ยคือจะไม่ได้ใส่พริกใส่อะไรนะจ๊ะคือเราเอามากิน ข้างนอกแบบนี้เลยจ้ะ
บางคนชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะจ๊ะ ใครชอบเผ็ดก็เอาพริก
เป็นกินน้อยยังมีแฉะ เออ
อะไรก็คลุกหายคลุกหายหมดแล้วจ้ะนี่
โอ๊ย
แต่ไปอยู่ในท้องไข่ดอก
โอ้ พักละคน เออ ไม่ตอบโอ๊ต โอเค มันเป็นโฟม เอ๊ะ ไปไปไป เอ๊ะอะไร อืม โอเค
ไข่หมดแดงบ้านพี่โยนี่ก็ขายราคาดีด้วยจ้ะนี่ กิโลละสามร้อยด้วยจ้ะนี่
ลาลาย
โอ้
โอ้
หมดจริงๆจ้ะนี่นะ
กิน
พริกจึงกิน
นี่นานมาก
เป็น
น้องแน่ก็ยังไม่ได้ปอกด้วยจ้ะนอโจด
เผ็ด
<laughs> ยังว่ากลับไปอย่างนี้ถึงจะได้ไปปอกก็จะ อันนี้ก็จะซ้องทุ่มแล้วจ้ะนี่
ขอขอแก้ว
ปกจะสามทุ่ม เรื่องไหมสามทุ่ม
อืมแล้ว ทำไมครับถึงเป็นไดโนเสาร์ ไหนแก้ว เป็นไก่เป็นคนไดโนเสาร์แมว แมวเป็นไดโนเสาร์ อุ้ยเขาเป็นนิ่งเงิน ทำได้ เออเขาเก่งหรือเปล่านี่ทำได้ดูสิทำได้ นี่จะทำได้ มันเป็นแบบนี้ด้วย ดูดูแมว ยังไม่รู้อ่ะ
ไปกินหมดพริกไป
เออแม่ไม่ค่อยตาย เผ็ด
เต้นก่อนเต้นเด
แบ่งครึ่งเอาไงแบ่งทีละเป็นสามตีท่อน
หัวเป็นเม็ดเลย
ตักครึ่งแหละแต่ว่า
มันไม่จะเป็นเพชร มันครึ่ง
กินติดกันเลยไง
ขี้หลี
เออ
ดูมันขับได้ มันขับเอง เดี๋ยว โอ้โห เขาถูกมือ ไม่แก้ว
ให้พริกถอยก่อนจ้ะ
ไม่ไหวแล้วเจ้ะ
ไหวไม่ไหว
โอ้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 
มันมีแค่ครึ่งท่อนก็ไม่ไหวแล้วจ้ะนะ
เดี๋ยวคนนี้
เราวางไว้เดี๋ยว
คนนี้อะไรอะบอกว่า เออเป็นกระเป๋า
เออเออ
ใส่ของใส่
เอาแบ่งกันคนละครึ่ง
อะไร
ของมันแพงโต๊ะกับจะได้เราจะเอาคืน
เห็นไหม เห็นแล้ว เขาทับตรงนี้
มาเด้อจ้าเนี่ย
เออเมื่อคืนน่ะเขาไปดูหนูเด็กเขาอะเห็นไหลแต่เขาไม่ดู
ใครไม่เคยกินก็ ลองมากินได้ด้วยจ้ะนี่ ช่วงนี้กำลังเยอะด้วยจ้ะใคร
แบบเขาไม่ดู แบบเขาไม่ดูอะไรเลยไม่ใช่
อยากลองชิมก็มาด้วยจ้ะนี่ เผื่อมีพี่โยจะได้
เนี่ยมันเลื่อยไปข้างนอก
ทำให้กินด้วยจ้ะ
ค่ะ แบบ ใช่มันมันออกไม่ได้ แต่มันคอมันหนักแต่
ได้
แต่ใครที่ว่าไม่เคยกินหมดแดงอะไรอยู่ก็จะไม่กล้ากินนั่นนะแม่เนาะ
มันต้องเลื่อยออก เฮ้ย
ไม่กล้ากินหรอก
คือ
แต่บางคนกินแล้วก็ติดใจไม่เคยกิน
เฮ้ยเขาเขาอะไร ทำไมวะ
ไข่นี่แล้วก็แยกออกไป
วางสาย
ทอดไปอะไรได้ไปแกงได้นะแม่นะ
แกงแต่ผักหวานอย่างกันนี่นะจ๊ะ
โอ้
ใครโทรมาคะ
มันได้
ใส่ผักหวานใส่ ไอ้แกงโนโจดใส่อะไรนี่ได้เมื่อไรจะไข่มาเนี่ย บางคนก็เขาก็จะไปห่อหมกจ้ะ
เอามาให้แม่เลยค่ะ หนูเดินมาลูก หนูเดินมา
นายเนี่ย
เดินระวังด้วยนะคะ
อืมพ่อลูก
ทำไมกินหมดไวจัง
ก็อร่อยเนาะแม่ทำอร่อย
อุตส่าห์จะมาแอบกิน
ฮัลโหล
ต้องแอบแล้วนี่มาตักน้ำให้ได้ก่อนนะ เอาลองชิมจ้ะ
ฮัลโหล
อยู่นอนเลย
แกไม่ต้องกินแกไม่ต้อง
ดียัง
เอา
ดูค่ะน้องแก้มค่ะ
น้องแก้มมาล้างจาน
อืม
ไอ้บุตรต้นกาวไอ้เดี๋ยวปลาให้ใบให้ก็ยาย
จ้า
ตักอาหารของอังตักรวมกันเออ
อืม
พะโล้ก็บัวลอย
แล้วขุดไปให้หมดก่อน
อร่อยมากอืมเอาไปตักไม้เมื่อถึง
วันนี้บุญนะเอาไปไว้ให้แล้ว
อันนี้ป้าก็ตักมาหมดแล้วนะนี่ไม่ได้มีเหลือนะ
ตอนนั้นก็ไม่อยากกินแล้วเนาะ
ตอนเรียกมากินตอนแรกก็ไม่ยอมมากินเนาะโอ้
เนาะ
นั่นเอง
โอ้โทรศัพท์ดัง
งานเขาจะเลย
ใช่ใช่ให้บุตรจะต้นกาไป อืม เดี๋ยวตอนเช้าไงก็โทรมา ได้ไปหรือไม่ได้ไปก็โทรมา อ่าอ้าวแค่นี้แหละ
โอ
โอ้ย
เค
หนู หนูก็ไม่ได้ตัวเล็กๆเด้อเป็นหนังตักแม่น่ะแหม โอ้นี่จ้ะ
หนูเป็นตัวเล็กเลยกว่าแก
เหลือแต่เม็ดพริกแล้วจ้ะนี่ อะไรมากับมดอะไรมาหมดจ้ะวันนี้
อืมกินแล้วค่ะ
อร่อยทุกอย่างได้จ้ะนี่นะ
แม่ไปกินตอนพริกแม่เพียกแม่ไม่ไหวแล้ว
อืม
เดี๋ยวตอนมีหลายๆก็ไม่ยอมมากิน
ชอบแบบนี้แหละ เดี๋ยวแม่จะพาไปแหย่แม่ตัดอ้อยเสร็จก็
แล้วก็บ้านยายชิมก็มีแค่นี้
มันมีใครไปต่อยหรอก
ก็ไม่กล้าเลยเพราะ มันยายอ้อมแตะกอนก็มีแต่บัดเลยเข้าไปเจ็บไปมาจังเมื่อเข้าไปโตย
มันอยู่ไกลไงก็นี่เขาไม่กล้าหรอกอยู่กับบ้าน
นั่นเด้ อร่อยไหมล่ะคะ
โอ้หนังเติร์ดจะรับแล้วนี่เมื่อไรแม่จะมารับลูก
ตาตาไม่ไหวแล้วใช่ไหม ตาตะลึมตะลือมันแล้วหลานชาย
แล้วบอกว่าให้เจอจองก็แม่
แม่ก็จะเตรียมปอกน้ำไม้ต่อยเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวพี่โยก็ จะกินอิ่มเส้นน้องแกบอิ่มนี่ก็เดี๋ยว เก็บโต๊ะเก็บ ถ้วยชามแล้วก็เดี๋ยวช่วยเมลี่ ปอกนอโจต่อนะจ๊ะ เสร็จกี่ทุ่มเนาะจ๊ะ
มันต้องแกะไม่แกะก็เดี๋ยวก็เหลืองก็ไม่อร่อยจ้ะมันจะเหลืองแต่มันจะแข็งหมด
ไข่มดแดงนี่ก็ไม่ได้ว่าทำหมดนะจ๊ะยังมีตัวไข่เอาไว้แช่ไว้ให้แม่ทำเมนูอาหารอีกด้วยจ้ะนะ
แกงใส่หนอโจดยายลี
นี่แบบแกงใส่โนจูดนี่แหละ
เอ อ ปบ
ค่ะ
ปบ ปบ
แกมกินผักนี่ไหนชอบกินผัก
ปบ ปบ ปบ
<laughs>
แม่ไม่ยอมตอนที่แม่จะกินถ้าแม่ต้องพักอาหารด้วยหนูยังไม่กิน ต้องปูที่นอน
พักรวมมิตร
โอ้โอ้โอ้
ให้เรียบร้อย
พักกระโดดค่ะ
อืม
พักอะไรพักกระโดด
โอ้ย อะไรมากับมด
ก็ทำที่นอนอยู่
ก็จะนี่
อะไรมาก็เรียกอะไรมา
เออ
ตอนนี้ใช้
ก็เห็นเลย
เดี๋ยวพาพี่ไปเล่นมันจะเปื้อน
พลังงานเยอะนะตอนนี้ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะ
ลาย
จะ
พี่โยก็ขอขอบพระคุณ
ทำที่นอน
เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า
มัน มันนี่มันมีแป้งอยู่ มันมีแป้งอยู่จะว่า
พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้แมรี่แบ่งบุญให้ด้วยเด้อจ้าเด้อที่ไปแจกของเขาเนี่ยจ้ะ
เอ๊ะ ใครอะใครอะเสื้อสีดำ
คนทุกคนเลยจ้า